สปอยไปเถอะวันนี้เราจะมาสปอยการ์ตูนเรื่องโคนันเดอะมูฟวี่ตอนปริศนาทานตะวันมรณะก็จะเป็นยังไงก็ไปฟังการสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องมาด้วยการประมูลดอกไม้ทานตะวันของวินเซนต์แวนโกะซึ่งภาพทานตะวันถูกวาดเอาไว้7ภาพ ซึ่ง1ใน7ภาพนี้อยู่ในการประมูล ซึ่งหลายๆคนคิดว่าภาพนี้ถูกเผาไปแล้ว แล้วก็ถึงเวลาประมูลของดอกไม้ทานตะวันลำดับที่2ซึ่งได้มีคนประมูลถึง100ล้านดอลลาร์และ200ล้านดอลลาร์ คนคนนี้คือมิสเตอร์ซูซูกิเขาได้เพิ่มเงิน300ดอลลาร์และเขาก็เป็นผู้ชนะ เขามีแผนว่าจะเปิดนิทรรศการเก็บดอกไม้ทานตะวันและรวมอยู่ด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เขาได้แล้ว7ภาพ แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ต้องแนะนำซามูไรทั้ง7ก่อน นั่นคือ คนแรกผู้รับผิดชอบการประเมินราคารวมถึงประวัติศาสตร์ของภาพ นั่นคือมิยาซุมิ คนที่2ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการซ่อมแซมภาพ อาซึมะโคจิ คนที่3ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการจัดนิทรรศการ นั่นคือเคโกะแอนเดอร์สัน คนที่4ผู้ให้คำแนะนำการขนส่งภาพ อิซิมิเนะไคโซ คนที่5นั่นคือผู้จัดงานนิทรรศการ คิซึคิมิโกะ คนที่6การรักษาความปลอดภัย นั่นคือชาลีจากกรมตำรวจนิวยอร์ก และคนที่7ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น นั่นคือโมริโคโคโร่ และในระหว่างคุยกันก็ได้มีการ์ดปักลงพื้น นั่นคือการ์ดของจอมโจรคิดและคิดก็ได้ปรากฏตัวจึงทำให้ทุกคนนั้นแตกตื่น คิดได้มาหยุดอยู่ตรงชั้น3 เขาได้เจอกับตำรวจชาลี คิดได้ปาระเบิดแฟลชจึงทำให้เขาหนีไปได้ และก็ได้มีคนคนหนึ่งเดินมา นั่นคือคุโดชินิจิ พวกเขาได้ขึ้นเครื่องบินเพื่อที่จะไปญี่ปุ่น ในระหว่างนั้นโคนันก็ได้โทรถามโซโนโกะว่าชินิจิอยู่บนเครื่องด้วยหรือเปล่า ในระหว่างนั้นเครื่องบินก็ได้ระเบิดจึงทำให้เครื่องบินกำลังจะตก คิดได้ออกจากเครื่องบินเพื่อที่จะเอาภาพที่กำลังหล่นลงมาคิดก็ได้รูปภาพไปและเครื่องบินก็จอดได้ โคนันนั้นเห็นคิดกำลังจะบินลงมา โคนันเลยวิ่งตามเขาไปแล้วก็ได้เจอกัน โคนันเตะลูกบอลใส่คิด แต่คิดก็ยิงปืนสวนมาจึงทำให้เกิดระเบิด พวกเขาก็ได้เอาภาพไปตรวจสอบและรู้ว่าภาพนั้นไม่เป็นอะไร แล้วก็ตัดมาที่ตู้เก็บภาพนั่นคือทานุกิเหล็ก เป็นตู้นิรภัย เช้าวันต่อมาที่ทำงานของโมริโคโคโร่ก็ได้มีการ์ดส่งมาจากคิด นั่นคือจดหมายเตือนว่าคืนนี้จะมารับด้านซ้ายของลาบิรุสไป พวกเขาจึงพากันไปที่พิพิธภัณฑ์ที่ญี่ปุ่น เพราะภาพที่คิดจะมาเอานั้นอยู่ที่ญี่ปุ่น ในระหว่างขนส่งภาพโคนันก็ได้เห็นว่ามีอะไรติดอยู่ที่ฝากล่อง นั่นคือการ์ดของคิด ในการ์ดนั้นเขียนว่าจะมารับดอกไม้ทานตะวันไปแล้วนะ พวกเขาได้ตรวจสอบภาพเพราะกลัวว่าจะเป็นของปลอม ในระหว่างคุยกันรปภ.ก็ได้หยิบการ์ดคิดมารปภ.นั้นคือคิด คิดได้เอารูปภาพไปและหนีรอดไปได้ คิดได้บอกว่าถ้าอยากได้ภาพก็เอาเงินมา 10,000 ล้านเยน พวกเขาก็จะเริ่มแผนการโคนันนั้นรู้สึกแปลกๆเลยไปที่ห้องวางเงิน แต่ก็ไม่ทันได้เกิดระเบิดขึ้นจึงทำให้เงินนั้นปลิวออกจากห้อง แต่คิดก็ได้ภาพมาคืน พวกเขาก็ได้ประชุมกันเรื่องการจัดงาน แต่ระหว่างคุยกันก็ได้มีของมาส่งให้กับมิสเตอร์ซูซูกิ แต่หมาของเขาก็ได้เห่าและนั่นเป็นจดหมายของคิด ในระหว่างที่เขากำลังจะเปิดกล่องหมาก็ได้คาบกล่องไปแล้วจะเกิดไฟลุกจากกล่อง แล้วก็ถึงวันจัดพิพิธภัณฑ์ โคนันก็ได้เข้ามาดู โคนันนั้นเห็นการ์ดของคิด นั่นเป็นเลขปริศนานั่นคือ 14 และ 15 โคนันได้ไขปริศนาได้ นั่นคือมีคนทรยศอยู่ในกลุ่มซามูไรทั้ง 7 พวกเขาได้อพยพทุกคนออกจากงานแล้วปิดการประมูลเพื่อขังคิด คิดได้มาอยู่ในห้องห้องหนึ่ง แต่ตำรวจชาลีก็มาเห็นแล้วก็ได้วิ่งตามคิด แต่ก็มีคนหนึ่งเข้ามาในห้องแล้วเขาได้เอาน้ำเทใส่เครื่องควบคุมจนมันช็อต จึงทำให้ไฟดับ ถัดมาที่พวกโคนันก็ได้มีคนตรวจพบว่ามีคนแอบแฝงมาจากซามูไรทั้ง 7 นั่นคืออาซิมะโคจิ เขาได้เล่าย้อนไปว่าพวกเขานั้นเจอภาพทานตะวันที่พวกเขาตามหามาได้หลายปี แต่พี่ของเขาคิดที่จะทำลายภาพ เขาจึงแย่งปืนกัน จึงทำให้ปืนลั่นไปโดนพี่ พี่เลือกที่จะให้น้องหนีไปและเขาก็ยิงตัวตาย ในระหว่างที่คุยกันก็เหมือนมีคนแอบฟังอยู่ เขาได้ทำการเผาดอกไม้ทานตะวัน จึงทำให้เกิดไฟไหม้ พวกเขาจึงทำการปิดเพื่อรักษาความปลอดภัยภาพ แต่โคนันเห็นว่ามีอยู่2ภาพนั่นคือ 2 กับ 5 ที่ยังไม่ถูกรักษาความปลอดภัย แต่คิดก็ทำให้ภาพ 2 นั้นไม่เป็นไร พวกรันนั้นออกมาแล้ว แต่ไม่เห็นโคนัน เพราะตอนนี้โคนันมาช่วยคิด เพราะคิดยังเอาภาพที่ 5 เก็บไม่ได้ เพราะมันติด โคนันใช้รองเท้าเตะแต่ก็ไม่ออก และรันก็ได้เข้ามา และเห็นคิดเป็นชินิจิ โคนันและคิดนั้นให้รันนั้นช่วยเตะเหล็กออก และก็ทำสำเร็จ แต่พิพิธภัณฑ์นั้นกำลังจะพัง คิดได้สั่งให้ลูกน้องของเขานั้นระเบิดแทงน้ำ จนน้ำนั้นเข้ามาจึงทำให้ไฟดับ โคนันกับคิดนั้นวางแผนจะจับคนร้าย คิดได้ไปหาทางออก ส่วนโคนันจะเป็นคนจับคนร้าย ส่วนพวกซามูไรทั้ง 7 ก็ได้เข้ามาดูภาพ แต่กลับมีแค่ 6 ภาพ ขาดภาพที่ 2 แต่โคนันนั้นปลอมเสียงได้พูดขึ้นมาว่าภาพอันดับที่ 2 นั้นปลอดภัยแล้ว โคนันได้บอกว่ามีคนทรยศอยู่ในซามูไรทั้ง 7 โคนันรู้แล้วว่าคือใคร นั่นก็คือคุณมิยาไดซุมิ เขานั้นจะทำลายภาพทั้ง2ภาพ นั่นคือภาพที่ 2 และภาพที่ 5 เหตุผลคือคุณมิยาไดซุมิเขารักภาพของแวนโกะมาก จึงต้องการฆ่าคนจัดงาน นั่นคือมิสเตอร์ซูซูกิ ถ้าเขาตายจะทำให้ไม่มีงานพิพิธภัณฑ์เกิดขึ้น และในที่สุดคุณมิยาไดซุมิก็โดนจับ ตัดมาที่พวกคิดเขาได้หาทางออกได้แล้ว นั่นคือการบินไปข้างบน แต่มันไปได้แค่คนเดียว โคนันจึงให้รันออกไปกับคิด โคนันจึงตกลงไปข้างล่างสุดของพิพิธภัณฑ์ โคนันนั้นจมลงไปในน้ำ แต่เห็นภาพตะวันของอาชิยะ คิดได้ออกมาแล้ว แต่พิพิธภัณฑ์กำลังจะล่ม พวกโมริโคโคโร่ก็ตามหารันเพราะคิดนั้นส่งรันในป่าและพวกเขาก็เจอรัน ตัดมาที่โคนัน ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ โคนันได้คิดวิธีโดยการใช้ลูกบอล จึงทำให้เกิดแรงดันน้ำพัดโคนันออกจากพิพิธภัณฑ์ได้ จึงทำให้โคนันออกมา คิดก็ยืนดูโคนันอยู่ แต่ก็ได้มีเสียงอยู่ข้างหลัง นั่นคือคุณตำรวจชาลี พวกเขาคุยกัน จึงทำให้คุณตำรวจชาลีนั้นเข้าใจ และปล่อยคิดไปจึงทำให้ทุกคนนั้นปลอดภัย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยการ์ตูนเรื่องโคนันเดอะมูฟวี่ตอนปริศนาทานตะวันมรณะ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ